โอ้โหเบลอเลย
เดี๋ยวขอดูหน่อย
น้องนิด สวยปะ
อู้
เบลอเลย
เลยนะคะ เท่าฝ่ามือป้าดอกไม้เลยโอ้โหดอกใหญ่มากเอ้ยนี่นะคะสองดอกที่เก็บเมื่อกี้โอ้โหสดมาก
โห
เหมือนดอกซากุระที่ญี่ปุ่นเลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้เราอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะนิดพาทุกคนมาหาเห็ด Morille นะคะ เป็นเห็ดที่มีราคาแพงมากนะคะ แพงกว่าเห็ดผึ้งหวานนะคะ แล้วก็เห็ดเอ่อ เอ่อมันปูนะคะ วันนี้นิดก็มา ป่าเดิมนะคะ ที่เคยเก็บปีที่แล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้เห็นแล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆค่ะ นี่นะคะ เขาจะออกแบบนี้นะคะ เห็ดชนิดนี้นี่จะ ออกช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้เป็นต้นไปจนถึงเดือน เดือนอ่าเมษานะคะ เดี๋ยวจะตัดนะคะ ขนาดนี้นี่ตัดได้แล้วนะคะ นี่นะคะ ตัดก็ให้เหลือแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ สวยมาก พันธุ์นี้อร่อยนะคะ ไปเดี๋ยวเรา หากันต่อค่ะ อันนี้เป็นดอกแรกนะคะ ที่ได้วันนี้เนาะ ไป นี่นะคะ อีกดอกหนึ่ง เห็นไหมดอกใหญ่มาก เดี๋ยวจะตัดแล้วนะคะ นี่เป็นดอกที่สองของเรา นี่ค่ะ นี่นะคะ เห็นไหม นะคะ สวยมาก
สวยมากเลย
แล้วก็ อีกดอกนึงอยู่ตรงนู้นป้าดอกไม้
สดมากเลย
นี่ นี่ ดอกใหญ่มาก ค่อยๆเดินนะคะ ตอนนี้ป้าดอกไม้เห็นแล้ว ดอกใหญ่มาก ไหนคะป้าดอกไม้
นี่ไง
ไหนไหนมาดู โอ้โห
อันนี้
นี่นะคะ
แม่เห็ดดูดิ
ดอกใหญ่มากเลย
สวยไหมแม่นิด สวยปะ
อู้
เบลอเลย
เลยนะคะ เท่าฝ่ามือป้าดอกไม้เลย โอ้โห ดอกใหญ่มาก
อื้อหือตื่นเต้นมาก
อันนี้ดอกที่ ดอกที่เท่าไหร่คะป้าดอกไม้
ดอกที่สาม
ดอกที่สี่แล้ว
เออ
ดอกที่สี่ของวันนี้แล้วนี่นะคะโอ้โห
ยอด
ดอกใหญ่มากเลยค่ะ ไป ช่วยกันหานะคะ อืม
เห็นมัน
เห็นอีกเหรอคะ
เห็นแล้วมาดูเนี่ย
ไหนคะโอ้โห
ต้นไม้บัง
เหมือนหาสมบัติเลยนะคะ
ใช่เลยเหมือนขุดทองเลย่หาเห็ด
นี
โคตรตื่นเต้นเลยเนี่ย
โอ้
สวยไหมแม่นิด
สวยมากค่ะ นี่นะคะ <laughs> ดอกใหญ่ๆ
อุ๊ยพระเจ้า happy มากเลย
นี่ เห็ด Morille ป่าแรกของปีนี้นะคะ
ป้าดูแล้ว
ค่อยๆนะคะต้องค่อยๆไปเพราะมันมองยากมากเลย
มันสีเหมือนพื้นดินเลยเนาะ
ใช่สีเหมือนใบไม้นะคะ
สุดยอดเลย
อะไรคะสุดยอด
นี่ไงเนี่ย
ไหน
พ่อเห็ดแม่เห็ดด้วยนี่
อู้
โอ้โหเบลอเลย
เดี๋ยวขอดูหน่อย
น้องนิดตัดบ่
อ๋อตัดออกมาตัดเลยค่ะ
อือหือ
อืมแบบ
ดูซะให้เต็มตา
ปาดติโท
สดมากเลยเด้นี่
ดอกใหญ่มากเลยค่ะ
โอ้โห
นี่นะคะ
สุดยอดเลย้
โอ สุดยอดเลย
ตื่นเต้นมากเลย
แบบนี้นะคะ
เบลอ
อันนี้สดๆเลยนะคะ
อืมอย่าดมใกล้เด้อ
นี่
<laughs> เดี๋ยวก็วินหัวเด้อ
ถ้าดอกสดๆอย่างเงี้ยบางคนเมานะคะนิดนิดเมานะถ้าถ้า
กลิ่นแรงเด้อ อู้ มะม่วง
อุ้ย
<laughs>
นี่นะคะ
เกือบ ดีนะไม่เหยียบเนี่ย อุ้ยเหยียบไปแล้วเห็นไหมแต่ว่าไม่เละ <laughs> กำลังพอดีเลยเนี่ยเอ้า
<laughs> ไม่เป็นไร
โอ้โห
นี่นะคะ ดอกใหญ่มาก
โคตรมันเลยค่ะ
อ่ะค่อยๆไปนะคะเพราะว่าหายาก
สีดำเหมือนพื้นดินเลย
อ่า นี่นิดเห็นเห็ดแล้ว <laughs> พี่ดอกไม้จะเห็นไหมเออตาดีป่ะ
นี่ไง โอ้โห
อ่ะให้ตัดดอกนี้ก่อนมา
ดอกเบ้อเร่อเลย
เดี๋ยวตัดดอกนี้ก่อนจะให้ดูอีกดอกหนึ่ง หนึ่งค่ะ
ที่จริงน่ะนัดเราวันที่สิบห้ามีนานะ
ใช่ใช่
เนี่ยมันก็พอดีถ้าเรามาตัดวันนั้นมันก็จะยังหนุ่ม
เล็กเกินไป
คุณแม่
อู้เห็นหรือเปล่า
คุณแม่มันอยู่โน่น
ไหนนั่นไงอุ้ยตาดีนะเนี่ย
อ
<laughs> ไปเดินไปี เดินไปตัดเลยค่ะ อุตส่าห์ไม่บอกนะเนี่ยมองเห็นเฉยเลย เดี๋ยวตามไปค่ะ บางครั้งเดินข้ามไปสองรอบแล้วเดินกลับมาค่อยเจอนะคะ
อืม
อันนี้กล้องแบบไม่แพงอ่ะ
โอ้โห
ไหน โอ้
เต็มมือเลยสองดอกนี่เด้อ
happy ไหมคะ
แฮปปี้มาก
ปีนี้ปีนี้มาเก็บเห็ดเหมือนจะไปสกีเลยนะคะเพราะว่าหนาวมาก
โอ้ยมันหนาวลมลมแรงเนาะ
หนาวมากมากเลยนี่นะคะสองดอกที่เก็บเมื่อกี้โอ้โหสดมาก
โอ้โห
อ่ะช่วยกันมองอีกทีค่ะ เห็นอีกใช่ไหมคะไหนดูก่อน
สวยนะ
โอ
สดมากเล้ย
เดินวนสามรอบค่อยเห็น นะคะ ดอกใหญ่มากเลย ใส่ถุง ถุงผ้า พี่ดอกไม้บอกว่าเห็นเห็ดแล้วนะคะ
จะให้ชี้หรือว่าจะให้เดาเอง
อยู่ช่วงไหนคะบริเวณไหน
เอามาง่ายๆเลย
เฮ้ยเห็นแล้วนั่นไง
นี่ไง สวยนะเนี่ย
ดอกใหญ่มาก มา
มันใหญ่พอดีเนี่ยดอก
มาเก็บเร็ว
ดอกที่สอง
อุ้ยสองดอก
ใช่ไหม
นี่นะคะเห็นไหม
สีมันเริ่มดำแล้ว มันตัดได้แล้วเนี่ย นั่นเห็นบ่
อืม
สด
อุ้ยดอกใหญ่มากสวย
สดสด อืม
อีกดอกนึงอยู่ไหน
อยู่นู่น
ไป
นี่ไง เนี่ย อืม
นี่นะคะ สองดอก
สวยเลย
พอดีเลย
อยู่ในนั้นมันก็ต้องมีอีกได้แม่นิด
ไหน
ข้างในตรงนั้น
ต้องค่อยๆมอง
โอ้ดูเนี่ย
วู้
ดีนะไม่เหยียบมันนะ
นี่ เกือบแล้ว
อืม อืม สดสวยมาก
สามดอก ใกล้ๆกันเลย
อืม
โอ้
สุดยอดเลยเนี่ย เดี๋ยวนะ
อืม ดอกใหญ่มากเลย อีกดอกหนึ่งอยู่ตรงนู้นใช่ไหมก็ทำไม
สด สดมาก ดอกนั้นยังเล็กอยู่ นี่
อืม
มันก็ไม่เชิงว่าเล็กนะ อันนี้เขาไปเขาก็ตัดไปอบได้เลย
เออเดี๋ยวเราเอาไว้ก่อนเนาะอืมโอเค
เอาไว้ก่อนเนาะ อ่ะ
นี่นะคะ เก็บเห็ดเสร็จก็ พาทุกคนมาชมดอกไม้นะคะ อันนี้เป็นดอกของผลอาบิโก้นะคะ หรือว่าเมืองไทยหรือว่าภาษาไทยเราน่าจะเรียกว่าลูกพีชนะคะ อันนี้ผิดถูก ใครทราบก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะคะนิดไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจ
พาทุกคนมาดูสวยมากๆเลยค่ะ เหมือนซากุระเลยนะคะ ป้าดอกไม้คะ เดี๋ยวให้ดูเห็ดนะคะ วันนี้
อ่านี่ไงเห็ด
หมานบอหมานบอ
หมานนั่น
อืม
น่ะ
นี่นะคะ
สวยมากเลย
เห็นไหม เป็น เห็ดชุดแรกของปีเนาะเนี่ยค่ะ ดอกใหญ่มากเลย ได้ทั้งหมดสิบแปดดอกนะคะ ก็ถือว่าโอเคเนาะสำหรับวันที่
เกือบยี่สิบ
ใช่วันอ่าช่วงปลายเดือนมีนานะคะ เราก็ต้องรออีกประมาณสองอาทิตย์เนาะ ไปค่ะ เดี๋ยวจะพาเดินดูสักนิดนึงนะคะ ก่อนที่เราจะปิดคลิปวันนี้เนาะ นิดอยากพาทุกคนมาดูเพราะว่ามี บางอย่างน่าสนใจนะคะ นี่นะคะ ที่ทุกคนเห็นอยู่อ่าข้างๆของต้นไม้ที่เป็นกระป๋องสีขาวเนี่ยนะคะ มันจะเป็นเชื้อเพลิงที่เขาสาสามารถจุดไฟนะคะ เพื่อให้ความร้อน ระเหยขึ้นมาตอนกลางคืนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้หนาวมากค่ะ เป็นปีที่หนาวมากนะคะ แล้วความร้อนตัวเนี้ยจะช่วยให้ดอกไม้เนี่ยนะคะ เนี่ยดอกไม้ที่เราเห็นเนี่ย ไม่ไม่แข็งตัวนะคะ แล้วก็ไม่เสียหายเนาะมันก็ช่วยได้อีกประมาณนึง แต่ว่าก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นก็ เนี่ยค่ะ นี่นะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นก็คือเอ่อช็อกหนาวก็ ร่วงหมดนะคะ ก็คือไม่ได้ผลผลิตเนาะค่อนข้างลำบากค่ะปีนี้หนาวมากค่ะ สวยมาก นี่นะคะ เหมือนดอกซากุระที่ญี่ปุ่นเลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้เราอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ สวยมากๆเลย สวยมากเลยค่ะ เราไม่สัมผัสนะคะ เดี๋ยวเขาจะร่วง ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะ ที่พาทุกคนมาเก็บเห็ดแล้วก็มาเดินชมดอกไม้เป็นช่วงฤดูใบไม้ผลินะคะ ตอนนี้ก็ดอกไม้มีแทบทุกที่เลยค่ะ เดี๋ยวจะรอให้อาทิตย์หน้านะคะ อุ่นขึ้นกว่านี้นี่จะพาทุกคนมาเดินชมดอกไม้นะคะ แล้วก็อาจจะไปดูเห็ดด้วยค่ะ หลังจากนี้อาทิตย์หนึ่งเนาะ ก็ฝากทุกคนติดตามให้กำลังใจนี้ด้วยนะคะ แล้วก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย